เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ อธิบายสั้นๆง่ายๆเลยว่า เป็นภาวะที่ระดับราคาสินค้าเนี่ยนะฮะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น หรือนะฮะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าค่าเงินของเรานั้นลดลง อย่างเช่นน้ำดื่ม 1 ขวดเนี่ยนะฮะปกติแล้วราคา 5 บาท แต่พอเกิดภาวะเงินเฟ้อปุ๊บ 1 ขวดเนี่ยราคาก็เพิ่มขึ้นไปเป็น 8 บาท อันนี้ก็คือราคาสินค้ามันเพิ่มสูงขึ้น แต่เรายังมีเงินเท่าเดิมนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกำเงิน 5 บาทไปจ่ายนะเพื่อซื้อน้ำดื่ม 1 ขวดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถซื้อได้ หรือถ้าซื้อได้เนี่ยเราก็จะได้ในปริมาณที่มันลดลง ซึ่งนี่นะฮะก็หมายความว่าค่าเงินของเราที่มีอยู่เนี่ยมันลดลงนั่นเอง นี่ก็เป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะฮะสำหรับภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งสาเหตุเนี่ยนะก็เกิดได้จากทั้งเรื่องของอุปทานนะฮะซึ่งก็คือต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ราคาขายมันก็เลยต้องแพงขึ้นตาม อย่างเช่นเรื่องของค่าแรงมันเพิ่มขึ้นน้ำมันอะไรอย่างนี้เนี่ยนะฮะ นี่แหละก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาเพิ่มสูงขึ้น รวมไปถึงด้านอุปสงค์ด้วยนะฮะก็คือด้านของผู้บริโภคที่มีความต้องการซื้อที่มากขึ้นเนี่ยแต่ปริมาณสินค้ามันก็มีเท่าเดิม ก็ความต้องการที่มากขึ้นอาจจะมาจากภาวะเศรษฐกิจที่มันดีขึ้น คนมีเงินมากขึ้นจะได้ไปซื้อของมากขึ้น แต่สินค้ามันมีเท่าเดิม ซึ่งก็จะนำไปสู่ภาวะของขาดตลาด และราคามันก็จะเพิ่มขึ้นตามนะฮะตามกลไกราคานั่นเอง นี่นะฮะก็เป็นสาเหตุการเกิดเงินเฟ้อด้วยนะฮะซึ่งแบบนี้เนี่ยเราสามารถเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าเงินล้นระบบนะฮะก็คือเงินในระบบเนี่ยมีมากเกินไปจนทำให้เงินมันเฟ้อหรือก็คือราคามันแพงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ยกตัวอย่างนะฮะว่าเราเนี่ยกำลังจะไปซื้อสินค้าแน่นอนนะว่าเมื่อเรามีเงินเยอะขึ้นเนี่ย ความที่เราสามารถจะซื้อสินค้าได้เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นตาม ดังนั้นแล้วเนี่ยเงินในระบบที่มันเยอะขึ้นหมายความว่าเงินในมือของเราเนี่ยมีเยอะขึ้น ซึ่งก็หมายความว่าเราสามารถจะซื้อของได้มากขึ้น พอเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะหลายๆคนซื้อของมากๆขึ้นเข้าเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าของเนี่ยมันก็จะขาดตลาด ซึ่งพอของมันขาดตลาดราคา มันก็จะต้องปรับขึ้นตามกลไกราคาเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ ราคาสินค้านั้นมันสูงขึ้น แล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เป็นวัฏจักรไปนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็คือเงินเฟ้อนั่นเอง วิธีแก้ปัญหานะฮะสามารถที่จะแก้ได้นะฮะโดยการใช้นโยบายการเงินการคลัง ทั้งการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ทั้งเงินฝากเงินกู้ ถามว่าส่วนนี้มีความหมายอย่างไรนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่าเงินมันล้นระบบ ดังนั้นแล้วเนี่ยเพิ่มอัตราเงินฝากใครๆก็อยากที่จะนำเงินไปฝากเพื่อที่จะได้หวังผล กำไรตอบแทนนั่นก็คือดอกเบี้ยนั่นเอง ดอกเบี้ยมันก็จะสูงขึ้นนะฮะเราก็จะได้เงินกลับมาเยอะขึ้น ดังนั้นแล้วมันเป็นการจูงใจประชาชนให้นำเงินไปฝากในส่วนตรงนี้ ทีนี้เนี่ยเราถามว่าเงินกู้ไปเพิ่มดอกเบี้ยเงินกู้คืออะไรนะฮะก็คือว่าเวลาเราจะกู้เนี่ยนะฮะเวลาต้องจ่ายคือมันก็จะแพงขึ้นอะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นการ ไม่อยากให้คนเนี่ยนะฮะไปกู้เงินนั่นเองนะฮะซึ่งก็คือป้องกันเงินมาใส่ลงระบบเพิ่มเติมนะฮะดังนั้นแล้วการกีดกันคนจากการกู้เนี่ยก็คือเป็นการกีดกันคนจากการนำเงินลงระบบ แล้วก็ในทางตรงกันข้ามนะฮะก็คือเงินฝากก็จูงใจให้คนเอาเงินที่มีอยู่ในระบบเยอะๆมันล้นเนี่ยกลับเข้าไปสู่ระบบนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าของมันก็ขายไม่ค่อยได้เนื่องจากว่าคนก็มีเงินน้อยลงเนื่องจากว่าเอาไปฝากอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยราคาสินค้ามันก็จะค่อยๆลดลงตามกลไกราคานั่นเองนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลับเข้าสู่ภาวะสมดุลในที่สุดอันนี้ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อแบบคร่าวๆทั้งหมดเลยนะฮะทีนี้เนี่ยเงินเฟ้อมันก็มีอยู่3ระดับนะฮะคืออย่างแรกนะฮะมาดูกันที่ระดับแรกก่อนระดับอ่อนนะฮะซึ่งก็คืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยต่ำกว่า 5% ระดับนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจนะฮะทำให้เกิดการขยายตัวมีการลงทุนเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าเมื่อเงินมัน ราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนี่ยมันก็จูงใจนะฮะที่นักลงทุนเนี่ยต่างก็แห่มาลงทุนมากขึ้นเนื่องจากว่าก็จะขายได้กำไรมากขึ้นนั่นเองนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะสำหรับภาวะอ่อนอยู่นะฮะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นผลดีอยู่ทีนี้เนี่ยมาที่ระดับที่2นะฮะก็คือระดับปานกลางจะอยู่ที่ระหว่าง 5 ถึง 20% ละอันนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเริ่มมีปัญหาแล้วนะฮะเริ่มค่อนข้างจะสูงละรัฐบาลเนี่ยจะเริ่มใช้นโยบายในการแก้ปัญหาก็คือนโยบายการเงินการคลังที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะ ทีนี้เนี่ยภาวะสุดท้ายก็คือภาวะรุนแรงอันนี้คือสูงมากเลยทีเดียวนะฮะมากกว่า 20% ไปจนถึง 100% เนี่ย ก็คืออำนาจเงินเนี่ยฮะจะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะลดลงอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะเกิดในภาวะสงครามนั่นเอง ก็อย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็ มีหลายประเทศนะครับก็เกือบแตะไปแล้วนะฮะสำหรับ 20% นี้นะฮะ นี่แหละนะก็คืออำนาจเงินจะลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะฮะเงินที่มีอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะซื้อสินค้าได้เท่าเดิมแล้วเนื่องจากว่าราคามันสูงขึ้นมากๆราคามันสูงขึ้นมากๆแต่ว่าเงินในกระเป๋าเรายังมีเท่าเดิมดังนั้นแล้วการที่จะซื้อสินค้ามันก็คงเป็นเรื่องที่ยากนั่นเองนะฮะนี่ก็คือภาวะเงินเฟ้อนั่นเองทีนี้เนี่ยในปัจจุบันนะฮะเรามาดูกันที่ปัจจุบันบ้างนะฮะศรีลังกาเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะมีเงินเฟ้อนะครับพุ่งสูงกว่า 18.7% ซึ่งได้ว่าถึงเข้าถึงขั้นวิกฤตแล้วเนี่ยนะฮะราคาข้าวของแพงขึ้นอย่างมาก จาก ระดับทั้ง3ระดับไปเมื่อสักครู่นี้นี่ก็คือยังอยู่ในระดับปานกลางอยู่นะฮะ 18.7% แต่ก็ใกล้ที่จะเข้าสู่ระดับรุนแรงแล้วด้วยนะฮะ ทางฝากฝั่งของสหรัฐเองนะฮะก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นนะฮะสหรัฐก็โดนเช่นกันนะฮะเมื่อเดือนมีนาคมเนี่ยทาง The New York Times นะฮะได้รายงานว่าเงินเฟ้อเนี่ยครับพุ่งสูงกว่า 8.5% เลยซึ่งก็ถือได้ว่าสูงสุดนะฮะในรอบกว่า 40 ปีของสหรัฐอเมริกานะฮะซึ่งสำหรับสหรัฐเนี่ยก็เพิ่งเลยขั้นอ่อนมาเนี่ยนะฮะก็คืออยู่ในขั้นปานกลางอยู่แต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีปัญหาก็ต้องมีการใช้นโยบายในการแก้ปัญหาแล้วนั่นเอง ยิ่งในช่วงนี้นะฮะเกิดภาวะสงครามรัสเซียในยูเครนนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเช่นกันที่ทำให้ทั่วโลกนะฮะเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น ทั้งการส่งออกข้าวสาลีที่หยุดชะงักลง เนื่องจากว่าตะกร้าขนมปังของยุโรปอย่างยูเครนเนี่ยก็เผชิญกับการโจมตีจากรัสเซียอย่างต่อเนื่อง พื้นที่เพาะปลูกเนี่ยก็ได้รับความเสียหาย การจะเพาะปลูกข้าวสาลีส่งออกประเทศเนี่ยนะฮะก็คงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากข้าวของมันก็จะขาดแคลน ซึ่งก็ทำให้ระดับราคาสินค้าที่มีอยู่เนี่ยมีน้อยลงนะฮะแต่ว่าความต้องการเนี่ยเพิ่มขึ้น ดังนั้นแล้วเนี่ยราคามันก็เลยต้องเพิ่มขึ้นตามมันเอง อันนี้ก็คือเป็นภาวะเงินเฟ้อด้วย นอกจากนี้นะฮะล่าสุดเนี่ยทางอินโดนีเซียก็ได้ประกาศระงับการส่งออกน้ำมันปาล์มซึ่งแน่นอนนะฮะว่าก็จะส่งผลกระทบต่อระดับราคาอาหารแน่นอนเลยนะฮะรวมไปถึงระดับราคาน้ำมันปาล์มด้วย ซึ่งตอนนี้บ้านเราก็ได้รับผลกระทบไปในส่วนตรงนี้แล้วนะฮะ เดือนพฤษภาคมเดือนนี้นี่แหละนะฮะเรียกได้ว่าในประเทศของเราเนี่ยระดับราคาแก๊สราคาน้ำมันราคาน้ำมันปาล์มราคาค่าไฟรวมไปถึงราคาสินค้าอื่นๆในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะเริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนั่นเองเรียกว่าตอนนี้เราก็คงยังต้องใช้จ่ายกันอย่างประหยัดมากขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เกิดภาวะเงินเฟ้อซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ประเทศของเราแต่รวมไปถึงทั่วโลกเลยซึ่งก็มีผลส่วนหนึ่งมาจากภาวะสงครามด้วยนั่นเอง ทีนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินในส่วนของคำว่าเงินฝืดนะฮะเงินฝืดคืออะไรก็เรียกว่าตรงกันข้ามทุกอย่างเลยนะฮะกับเงินเฟ้อนั่นเองก็พูดง่ายๆว่าก็ เงินในระบบมันขาดนั่นเองนะฮะดังนั้นแล้วการที่จะใช้นโยบายในการแก้ปัญหาก็คือต้องนำเงินมาลงระบบนั่นเองนะฮะซึ่งก็จะตรงกันข้ามกับการ เงินเฟ้อเลยนะฮะก็คือเงินเฟ้อเนี่ยจะเอาเงินออกจากระบบเนื่องจากว่าเงินมันล้นระบบแต่เงินฝืดก็จะเอาเงินมาลงระบบเนื่องจากว่าเงินในตลาดขาดนั่นเองนะฮะนี่ก็คือคร่าวๆสั้นๆง่ายๆนะฮะสำหรับว่าเงินเฟ้อคืออะไรวิธีการจัดการแก้ปัญหาทำอย่างไรแล้วสาเหตุเกิดมาจากอะไรนั่นเอง